อ่าสวัสดีทุกคน นี่มาดูต้นมะละกอเราสูงแค่หัวไหล่เอง ต้นมะละกอที่เราปลูกไว้ ติดลูกสองลูกแล้ว ติดลูกสองลูก มันกำลังออกดอกด้วย ก็คิดว่า จะสองลูกเนี่ยได้กินแน่นอนโตแล้ว แต่เดี๋ยว เอาไว้ ตำส้มตำหรือว่าไว้กินสุกกันอีกทีก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงตอนนี้โต ต้นสูงแค่นี้เอง สูง นี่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  เอาให้ดู ต้นสูงนะสูง สูงประมาณ แค่หน้าอกนี่ อันนี้รวมกระถางด้วยนะ กระถางมันเป็นกระถางไง ต้นไม่สูงหรอกแต่ก็ได้กินลูก นี่ นี่มะละกอของเราเริ่มโตแล้ว มะละกอ แล้วก็มันมีอีกลูกหนึ่งนะ มีอีกลูกหนึ่ง นี่ นี่ ลูกเริ่มโตแล้วทุกคน
Well, thinking so if I my money now instead, I'll go take care of my business. I'll take go to the the or I can do the bigger one.
อันนี้ก็เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะทุกคน ข้าวโพดข้าวเหนียวปลูกไว้ในกระถาง นี่ ดูนะดู มันมันออกดอกแล้วนะ มันออกออกดอกออกอะไรแล้วนี่ นี่ซูมให้ดู ซูมให้ดูนี่มันออกแล้วนะ นี่ มันออกฝักแล้ว แต่มันยังไม่แก่นะ ต้นหนึ่งอ่ะ ต้นหนึ่งอ่ะมันออก ฝักหรือสองฝักนี่แหละ ชอบดอกมันจังเลย เขาเรียกดอกมันปะ ดอกข้าวโพด มันเหมือนเหมือนรวงข้าวเลยเนาะ เห็นไหม อันนี้เป็นรวงไอ้ดอกข้าวโพด ให้มันเริ่มติดแล้วล่ะ มันเริ่มติดดอกแล้ว จะได้กิน ปลูกในกระถางอ่ะ เราได้กิน ชอบ ชอบกินข้าวโพดข้าวเหนียวมากกว่าข้าวโพดหวานไง ข้าวโพดข้าวเหนียวมันไม่ติดฟัน อืม ก็มีพาชม พาชมสวนผักของเรา อืม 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 พาชมบรรยากาศรอบๆ